หลายคนเป็นห่วงดร.มัลลิกาบอกว่าอุ้ยวันนี้เนี่ยมีคนไปฟ้องดร.มัลลิกาเหรอคะอีก3วันดร.มัลลิกาไปที่เดียวกันแล้วก็ฟ้องกลับค่ะ คดีหมิ่นประมาทเป็นคดีลกโลงลกศาลลกตำรวจแล้วก็เป็นคดีมโนสาเร่ค่ะดร.มัลลิกาไม่ได้คอรนากับคดีหมิ่นประมาทค่ะดร.มัลลิกาเคยถูกคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยฟ้องดร.มัลลิกาปิดปากบอกว่าฉันเธอหมิ่นประมาทฉันดร.มัลลิกาก็นะคะ ดำเนินคดีไปตามกฎหมายค่ะและขณะเดียวกันดร.มัลลิกาก็ฟ้องกลับคุณยิ่งลักษณ์ค่ะจนป่านนี้ยังไม่กลับมาดำเนินคดีเลยนะคะ หนีไปซะก่อนนะคะดร.มัลลิกาชนะคดีที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยชินวัตรเนี่ยฟ้องดร.มัลลิกาข้อหาว่าดร.มัลลิกาเนี่ยกล่าวหาเขาว่าไปเนี่ย featuring ตลิงติลิงตลิงติงติงตลิงติงติงที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นดร.มัลลิกาก็นะคะบอกว่าจะไม่ได้หมิ่นประมาทนะเพราะว่าใครๆก็พูดกันบอกว่าเธอเนี่ยนะคะมีการไปว5ที่วโรงแรมโฟร์ซีซั่นว5ไปว่าความลับเธอเป็นข้าราชการการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีเธอจะไปว5ที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นได้อย่างไรกันเล่าเพราะฉะนั้นเธอไปว5ที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นเธอจะต้องบอกมานะว่าเธอนัดใครที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นเป็นประโยชน์โพดผลต่อประชาชนอย่างไรและเป็นเวลาราชการเธอจะไปนะคะใช้เวลาราชการไปว5ที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นชั้น7ได้อย่างไรกันเล่าจากนั้นปุ๊บฉันก็พูดไปพูดไปพูดไปนางยิ่งลักษณ์ชินวัตรแม่งฟ้องฉันกับบรรดาอีกประมาณ 3-4 คนนั้นน่ะบอกว่าฉันหมิ่นประมาทปรากฏดร.มัลลิกาชนะคดีปรากฏว่าดร.มัลลิกามิได้หมิ่นประมาทนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ดร.มัลลิกาได้กล่าวไปนั้นเป็นข้อสงสัยของประชาชนโดยทั่วไปและดร.มัลลิกามีความเป็นประชาชนโดยธรรมดาทั่วไปไม่ได้หมิ่นประมาทนายกแต่ได้มีกล่าวกันไปโดยนะคะเป็นเรื่องที่สามารถกล่าวสงสัยได้และดร.มัลลิกาชนะคดี ผ่านไป3ปีดร.มัลลิกา3ปีครึ่งดร.มัลลิกาชนะคดี ทำไมต้องนาน3ปีครึ่งนาน3ปีครึ่งเพราะว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่มาขึ้นศาล นอกจากไม่มาขึ้นศาลแต่ว่าปรากฏมอบอำนาจแม้สามารถเซ็นมอบอำนาจให้ทนายความขึ้นศาลทุกรอบ ขึ้นศาลทุกรอบทนายความก็ขึ้นศาลขึ้นศาลขึ้นศาลสรุปก็คือแพ้ดร.มัลลิกาจนตอนนี้ดร.มัลลิกาเรียกค่าเสียหายไปประมาณเกือบ20ล้านจนป่านนี้ยังไม่มาจ่ายให้กับดร.มัลลิกาเลยอะ นอกจากไม่จ่ายค่าเสียหายสินไหมให้กับดร.มัลลิกาแล้วยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังไม่กลับมาเลยอะและนอกจากไม่กลับมาแล้วเนี่ยยังไม่กลับมาติดคุกอีก5ปีซึ่งเป็นอีกคดีหนึ่งอะและนอกจากนั้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรนอกจากไม่กลับมาติดคุก5ปีคดีโกงจำนำข้าวแล้วยังไม่กลับมาจ่ายค่าสินไหมให้กับดร.มัลลิกาและนะคะดร.มัลลิกาได้ฟ้องกลับไปแล้วแล้วก็มีการฟ้องต่อศาลแล้วกระบวนการศาลพระศาลแพ่งอ่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าค่าจำนำข้าวที่มีความเสียหายอย่างมากมายก็ยังไม่ได้มีการยึดทรัพย์ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเลยโดยรัฐมนตรีนะคะของกระทรวงการคลังปัจจุบันนี้ของรัฐบาลทักษิณแซ่อวยก็ยังไม่ได้มีการเรียกสินไหมค่าเสียหายจากโครงการจำนำข้าวเพิ่มเติมอีกเลย แล้วคดีโฟร์ซีซั่นทุกคนสามารถที่จะไปอ่านคำพิพากษาศาลได้เลยนะคะคดีโฟร์ซีซั่นที่ดร.มัลลิกาชนะคดีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นเนี่ยศาลเขียนละเอียดมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบอกว่าคุณไปที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นทำไมตอบไม่ได้คุณไปพบใครตอบไม่ได้จากนั้นปุ๊บเนี่ยบรรดาพวกเนี่ยนะคะที่อยู่ชั้น7โรงแรมโฟร์ซีซั่นชั้น1โรงแรมโฟร์ซีซั่นชั้น2โรงแรมโฟร์ซีซั่นซึ่งเป็นพนักงานของโรงแรมโฟร์ซีซั่นเป็นพนักงานร้านกาแฟของโรงแรมโฟร์ซีซั่นแม่งขึ้นศาลหมดเลยอะแล้วก็พูดหมดเปลือกเลยอะ พูดหมดเปลือกว่าหลังจากที่คนนั้นออกไปคนนี้ออกไปเหลืออยู่แค่2คน เหลืออยู่แค่2คนหลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้อีกเลยว่าหลังจากนั้นเหลืออยู่แค่2คนแล้วเป็นยังไง โอเคนะคะนั่นคือคดีเก่าโรงแรมโฟร์ซีซั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าจะใช้คดีหมิ่นประมาทมาปิดปากคนนั้นปิดปากคนนี้แหมเป็นฮีโร่ชิบหายตายห่าล่ะเอาคดีโฟร์ซีซั่นมาเอาคดีหมิ่นประมาทมาปิดปากดร.มัลลิกามึงนึกว่าจะเป็นฮีโร่เหรอ นึกว่าจะเป็นฮีโร่ของทักษิณแซ่อวยเหรอคะ โอเคนะคะทุกคน โอเคค่ะ จบไปนะคะทุกคน ดร.มัลลิกาชนะคดีทุกๆคดีที่มีคนกล่าวหาว่าดร.มัลลิกาหมิ่นประมาทเอางี้ก็แล้วกัน และดร.มัลลิกาลากคนที่หมิ่นประมาทดร.มัลลิกาเข้าคุกไปแล้ว8คนเอาอย่างนี้ก็แล้วกันจบเนาะ แต่คดีหมิ่นประมาทเนี่ยไม่ถึงขั้นที่จะต้องติดคุกติดตารางค่ะส่วนใหญ่เนี่ยนะคะคดีหมิ่นประมาทเป็นมโนสาเล่เป็นคดีที่ละหุโทษค่ะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปตกอกตกใจค่ะและขณะเดียวกันใครก็ตามแต่พี่ที่มีตำแหน่ง นะคะที่มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสสผู้ปฏิบัติหน้าที่กินเงินเดือนรัฐทุกคนล้วนแล้วแต่ชื่อว่าบุคคลสาธารณะประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ค่ะ พูดอีกครั้งนะคะประชาชนและสื่อมวลชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์วิจัยได้ค่ะอย่าเอาคดีหมิ่นประมาทไปปิดปากใครเด็ดขาดนะคะอีช้อย ดิฉันพูดถึงผัวอีช้อยนะคะเพราะฉะนั้นผัวอีช้อยจะทำเป็นห้าวหาญนู่นนี่นั่นโอ้โห ทำเป็นห้าวหาญอีเธอผัวอีช้อยอีเถิกผัวอีช้อยอย่าคิดลิอ่านนะคะเอาคดีหมิ่นประมาทไปปิดปากใครแล้วกูก็จะไม่หยุดพูดกูจะพูดต่อไปเรื่อยๆค่ะ กูก็จะพูดต่อไปเรื่อยๆ ทำไมล่ะคะ ก็กูสงสัยว่าเขาพระวิหารเนี่ยเสียได้ยังไง เขาวิหารเสียตอนไหน และขณะเดียวกันเมื่อทักษิณแซ่อวยมาบริหารประเทศชาติโดยนอมินีเป็นรัฐบาลใดก็ตามแต่ที่เป็นนอมินีที่เป็นรัฐบาลของทักษิณแซ่อวย พวกกูประเทศไทยเสียเปรียบเขมรทุกครั้ง กูมีสิทธิ์สงสัย หรือว่าพวกมึงไม่สงสัยโคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่สงสัยเหรอลูกหลานของพวกมึงไม่สงสัยเมียมึงไม่สงสัยเหรอฮะอีช้อย มึงไม่คิดจะสงสัยบ้างเหรอว่าเขาพระวิหารเสียไปได้อย่างไร ไม่คิดสงสัยเหรอ และตอนนี้ก็ถึงเวลาชำระประวัติศาสตร์กันแล้วค่ะ ประวัติศาสตร์ถึงแม้ว่าจะเป็นคดีหมิ่นประมาทขี้หมาหมกธรรมดา แต่ดร.มัลลิกาจะสามารถทำให้เป็นเยี่ยงคดีโฟร์ซีซั่นกูจะลากพวกมึงน่ะขึ้นไป ตามนั้นนะคะ แม่มึงอย่ามาคิดว่าอุ้ยแหมทำเป็นแหมเป็นสสไม่มีใครรู้จัก แต่พอมาเป็นคดีความกับดร.มัลลิกาแหมทำเป็นดังใช่นะแถลงข่าวนู่นนี่นั่น มึงกำลังจะอาศัยความดังกูแล้ว อย่างเงี้ยมึงอะพวกมึงอะอีช้อยผัวอีช้อยนี่ผัวอีช้อยมึงอะกำลังจะอาศัยความดังของดร.มัลลิกาแล้วมึงโหนความดังกูแล้วตอนเนี้ย ใช่ไหมอีช้อย ผัวมึงกำลังจะโหนความดังกูแล้วตอนเนี้ยแหม ทำไมกูจะไม่รู้หึงมึงล่ะทำไมกูจะไม่รู้หลืบมึงล่ะแหมตั้งแต่อยู่มายังไม่มีใครรู้จักมึงเลย พอดร.มัลลิกาดังเท่านั้นแหละแหมกำลังจะโหนกูแล้วมึงอ่ะ ใช่ไหมผัวอีช้อย กูพูดถึงผัวอีช้อย กูพูดถึงผัวอีช้อยค่ะ โอเคนะคะผัวอีช้อย